สวัสดีค่ะน้องเซเว่นค่ะ
สวัสดีครับน้องเซเว่นครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
อืมชื่อเซเว่นแหม
น้องเซเว่นเนาะค่ะ
คนหล่อชื่อเซเว่นเนาะ
ค่ะสีเขินๆแน่ค่ะท่านผู้ชมอายกล่องแน่เพราะว่าเพิ่นเข้ากล่องเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ
อืม อ่าครับ
ค่ะมาตามน้องเซเว่นในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะ อีกสองมือเลขก็ออกแล้วน้องเซเว่นนี่เพิ่นฝันดีว่าซั่นฝันมือใดครับน้องเซเว่น
ฝันมื้อแรก
ฝันมือใดเกาะ
ฝันมื้อแรก
ฝันมื้อแรก
ฝันมือแรก
สิว่า
มื้อคืนนี่บ่โอ้ความหมายเพิ่นก็คือมื้อคืนนี่เนาะฝันว่าจังไดครับ
อ่ะฝันจั่งใดบัดนี้ ฝันว่าจั่งใดน้อ
ว่าย่ามาหาแม่แล้วก็ย่าไปสวนผักย่าแต
หึ
ไผก็
เว้าดังๆเลยเว้าดังๆ
ไผก็ครับไผก็มาหา ใครใครนะมาหา
ย่าพิช
ย่าพีชย่าพีชนี่
ย่าพีช
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ครับ เพิ่นเพิ่นเสียแล้วบ่ครับ
เสียแล้วยังมีชีวิตอยู่
อืม อืมเพิ่นเสียแล้วเนาะ
เสียแล้ว อ๋อ ความหมายของ
ย่าเพิ่นเสียแล้วเนาะ
ของน้องเซเว่นก็คือเพิ่นเสียแล้วค่ะท่านผู้ชม
อืม
เพิ่นเสียแล้วเพิ่นมาเข้าฝันบ่อืม เพิ่นมาเข้าฝัน
เพิ่นมาว่าจั่งใดล่ะอั่นน้องเซเว่น
เพิ่นมาว่าลูกย่าแตเป็นจั่งใดน้อ
ลูกย่าเป็นจั่งใดน้อ
อืม
อืมบัดว่าจั่งใดอีกบัดนี้
บัดว่าย่าแตตูดเพิ่นไปทำงาน
ย่าย่าเพิ่นว่าลูกว่าแต่ลูกเพิ่นไปทำงาน
เออ เว้าได้บ่
แม่น
อืมว่าจั่งใดอีกบัดนี้ครับ
อืมบ่เป็นหยังคุณแม่นั่งอยู่ข้างๆก็ได้ครับคุณแม่เพิ่นก็นั่งอยู่ข้างๆเนาะครับเนาะ
ค่ะ
แม่ก็ไปหาย่า
แม่ก็ไปหาย่า
อืม
แม่น
อืม จั่งใดอีกบัดนี้
อืม
ย่า
เพิ่น
ก็หนีแม่
อืมเพิ่นมาบอกเลขอยู่บ่ล่ะอั่นย่านี่เพิ่นบอกตัวใดล่ะน้องเซเว่น
หนึ่งสองสามแปด
ฮะ
หนึ่งสองสามแปด
หนึ่งสองสามแปด
หนึ่งสองสามแปด อันนี้เป็นเลขที่ย่าบอก
หนึ่งสองสามแปด
แม่น
อืม เพิ่นบอกเลขแล้วเพิ่นว่าจั่งใดอีกบัดนี้
ก็ย่าอ้ายตัดไปเที่ยวทะเล
อืม
อืม ไอ้ตัดไปเที่ยวทะเล
แม่น
ย่าเพิ่นมาหาเนาะ
อื ม
ย่าเพิ่นนี่ได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะคุณแม่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ ย่าเสียชีวิตไปแล้ว
อืม เพิ่นฝันว่าซั้น
อืม
แม่น
มาถามแม่ของเพิ่นว่าน้องเพิ่นฝันเนาะครับเนาะน้องฝันเพิ่น
เพิ่นให้มาสองงวดแล้วเดะ
อืมให้มาสองงวดแล้วบ่คุณแม่
อืม
แม่นค่ะ
โอ
อืมน้องเซเว่นนี่ให้มาสองงวดแล้ว
้
ค่ะ
เนาะค่ะ
อืม
งวดศูนย์สามกับงวดสองหนึ่ง
ศูนย์สามกับสองหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นให้มาสองงวด
อืม ให้สองงวดแล้ว
งวดนี้เพิ่นให้ตัวใดก็คะน้องเซเว่น
หนึ่งสองสามแปดเก้าห้า
อืม
หนึ่งสองสามแปดเก้าห้า
ตัวใดน้อบัดนี้น้อ
ตัวท้าย ตัวท้าย
ตัวท้ายว่าซั่น
ตัวท้าย
อืม ตัวท้ายเด้อ
หนึ่งสองสามแปดเก้าห้าเนาะค่ะ
อืม
อืม
เพิ่นให้มาค่ะ ลองไปตัดเลนเบิ่งค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งสองสามแปดเก้าห้า
น้องเซเว่นนี่อายุจักปีเนาะ
สี่ปี
สี่ปีเนาะค่ะฮอดกันได้สี่ปี
แม่น แม่นจ้ะ
เข้าโรงเรียนแล้วบ่คุณแม่
เข้าอยู่อนุบาลสอง
อนุบาลสองเนาะค่ะ
จ้ะ
ค่ะก็สิอยากอายแหน่เขินๆแหน่บ่เคยเข้า
เพิ่นอยากอาย
ครับ
กล้องเนาะค่ะบ่ค่อย
แม่นค่ะ
สู้หน้าคนปานใดเนาะค่ะแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าดีค่ะที่น้องเพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าให้ฟังเนาะค่ะก็ปะติดปะต่อได้แหน่บ่ได้แหน่ค่ะท่านผู้ชมแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ครับ
ยึดตัวเลขไว้เนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขนี่แม่เพิ่นว่าถ้าเพิ่นได้ให้คือแม่น เพิ่นว่าค่ะสองงวดแล้ว
ครับ
เพิ่นว่าค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่สามที่น้องสิให้ตัวเลขเนาะค่ะ เพิ่นว่าผีย่าเพิ่นมาบอกเนาะค่ะ
ครับ หนึ่งสองสามแปดเก้าห้า เป็นตัวเลขหกตัวได้สาวหนิง
แปดเก้าห้า
ค่ะ
แปดเก้าห้าบอกคุณแม่
แม่นค่ะ
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้าเนาะ สามตัวท้ายเนาะ
จ้ะสามตัวท้ายแปด
อืม
ค่ะ
เก้าห้า
ครับ แปดเก้าห้า
สามตัวท้ายสองตัวท้ายเนาะค่ะย้ำ
ครับ
แม่น
เนาะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ น้องเซเว่นมีหยังสิเว้าอีกบ่ครับ
บ่มีครับติ
อืม บ่มีแล้วเนาะ
อืม
เว้าเว้า
อ่ะ
อ่า ขอบคุณน้องเซเว่นได้หลายครับอ่ะสวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมนะครับ
ครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีคร
ค่ะ
ยเก่งครับ
ับ
สวัสดีค่ะครับ
เก่งครับเก่งครับโอ้ครับผมมาสรุปแนวทางตัวเลขของน้องเซเว่นครับผม แนวทางจากความฝันของน้องเซเว่นครับผม เด็กน้อยบริสุทธิ์ผ้าขาวครับผม เพิ่นฝันครับผม แม่ของเพิ่นว่าเพิ่นฝัน เพิ่นให้เลขถือมาแล้วสองงวดแม่เพิ่นว่า งวดสองหนึ่งกับงวดสามศูนย์เนาะครับเนาะ งวดนี้เป็นงวดที่สามน้องเซเว่นฝันเห็นย่าเนาะครับเนาะ ฝันเห็นย่ามาหามาถามข่าวถามข่าวหาลูกชายของเพิ่นเพิ่นว่าครับ แต่ก่อนจะไปคุณย่าก็ได้บอกเลขของน้องเซเว่นครับผม เพิ่นบอกเป็นตัวเลขหกตัวเนาะครับเนาะ เลขหกตัวหนึ่งสองสามแปดเพิ่นว่าครับ รอบแรกให้มาหนึ่งสองสามแปดครับผม แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาเก้าห้าสองสามแปดเก้าห้าเป็นตัวเลขหกตัวจากน้องเซเว่นครับผมย่าบอกเพิ่นว่า แล้วก็เก้าเจ็ดสองนี่เป็นตัวเลขที่น้องเซเว่นเพิ่นจับให้แม่ของเพิ่นเนาะครับเนาะ จับเลขลอตเตอรี่ให้แม่ของเพิ่น คุณแม่เพิ่นว่าน้องเซเว่นนี่ให้โชคมาแล้วสองงวดครับผม งวดนี้เพิ่นจับได้เก้าเจ็ดสองครับผม แต่ตัวเลขที่เพิ่นฝันละย่าบอกนี่เพิ่นให้มาหนึ่งสองสามแปดเก้าห้าครับผม เป็นตัวเลขหกตัวเนาะครับเนาะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าท่านผู้ชมถูกใจกับตัวเลข ชื่นชอบกับตัวเลขที่น้องเซเว่นเพิ่นให้มากะ จับไปลองเนาะครับเนาะ จับไปลองพิจารณาลองเบิ่งบ่แน่อาจจะได้รางวัลใหญ่กับน้องเซเว่นก็ได้ครับ ตัวเลขหกตัวลองเบิ่งเนาะครับเนาะ อาจจะได้รางวัลใหญ่กับน้องเซเว่นครับ คลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆครับมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับ คลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ขอบคุณครับ